ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ผมขอใช้สิทธิ์ในฐานะสมาชิกเป็นผู้แปรยติครับไม่ใช่เป็นผู้สงวนครับแต่ว่าประเด็นที่ผมแปรยตินั้นเป็นการขอตัดลดงบประมาณในส่วนของกระทรวงยุติธรรมในมาตรา 21 กระทรวงยุติธรรมได้รับวงเงินจัดสรรงบประมาณนะครับอยู่ที่ 11,800 ล้านบาทเศษ ผมขอตัดลดงบประมาณลง 5% คิดเป็นจำนวนเงิน550 ล้านบาทเศษด้วยเหตุผลประกอบอยู่ทั้งหมด4ประการด้วยกันครับ ประการที่1ครับท่านประธานครับ ผมไปดูในเรื่องของเงินอุดหนุนครับ เพราะพบว่าเงินอุดหนุนของกระทรวงยุติธรรมนั้นมันควรจะเป็นเงินอุดหนุนที่ตอบโจทย์การสร้างความยุติธรรมให้กับพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง กรณีของเนติบัณฑิตยสภา2 ล้านกว่าบาทนั้นผมไม่ติดใจ กรณีของทนายอาสาที่ปรึกษากฎหมายคดีเด็กและเยาวชน ถึงแม้ผมอาจจะคลางแคลงใจถึงบทบาทของทนายที่ปรึกษาในคดีเด็กและเยาวชนที่อยู่ตามสถานีตำรวจต่างๆเนื่องจากว่าต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการปกป้องสิทธิ์ของเยาวชนซึ่งวันนี้มีเยาวชนจำนวนมากที่ถูกดำเนินคดีเกี่ยวกับการชุมนุม 1.2 ล้านบาทผมก็ไม่ติดใจ กรณีของทนายความอาสาประจำสถานีตำรวจ70กว่าล้านบาทนี่ยิ่งต้องมีครับ แต่สิ่งที่ผมติดใจก็คือเงินอุดหนุนในส่วนของสภาทนายความครับ ถ้าผมพูดแบบนี้ปุ๊บเพื่อนสมาชิกเพื่อนที่เป็นสภาทนายความซึ่งผมเองก็มีอาชีพยังถือใบประกอบวิชาชีพทนายความตลอดชีวิตอยู่ อาจจะตั้งคำถามอาจจะคลางแคลงใจว่าณัฐวุฒิจะตัดอะไร นั่นคือสิ่งสำคัญที่ต้องการค้ำจุนให้สภาทนายความหรือทนายความนั้นเป็นเกียรติเป็นศรีมีศักดิ์ศรีเทียบเท่ากับวิชาชีพอื่นๆ แต่สิ่งที่ผมจำเป็นต้องขอตัดงบประมาณในส่วนของเงินอุดหนุนสภาทนายความ27ล้านบาทครับ ก็ด้วยเห็นว่า ในปัจจุบันนะครับในคดีที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมคดีที่พี่น้องประชาชนถูกละเมิดสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นกรณีของบางกลอยไม่ว่าจะเป็นกรณีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ต่างๆในประเทศไทย เราพบว่าสภาทนายความที่เคยเป็นที่พึ่งของประชาชนไทยนั้นเนี่ย มีบทบาทที่ลดน้อยถอยลงเป็นอย่างยิ่ง ไม่มีอีกแล้วครับทนายอาสาทนายความที่ช่วยเหลือประชาชนแบบคนที่ชื่อทองใบทองเปา ไม่มีอีกแล้วครับทนายอาสาที่ช่วยเหลือประชาชนแบบคนที่ชื่อวสันต์พานิชฉะนั้นนั่นเป็นเหตุผลที่หนึ่งที่ผมจำเป็นต้องขอตัดลบงบประมาณในส่วนของเงินอุดหนุนสภาทนายความ ทนายความวันนี้ส่วนหนึ่งทำงานมีศักดิ์ศรีครับเขามีเงินจ่ายให้สภาทนายความด้วยซ้ำที่เป็นค่า ตอบการใบอนุญาตต่างๆไม่จำเป็นอีกแล้วครับที่กระทรวงยุติธรรมต้องอุดหนุนนั่นเป็นเหตุผลประการที่หนึ่งครับ เหตุผลประการที่สองครับท่านประธานครับก็คืองบประมาณในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ ซึ่งเวลาเราดูงบประมาณในส่วนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนั้นคำมันก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่ามันควรจะต้องนำไปสู่การคุ้มครองสิทธิ์มันควรจะต้องนำไปสู่การส่งเสริมเสรีภาพให้กับพี่น้องประชาชนโดยไม่มีข้อจำกัดว่าพี่น้องประชาชนเหล่านั้นเป็นคนถือสถานะเลขประจำตัว13หลักเป็นคนสัญชาติไทยหรือไม่ มันมีวงเงินอยู่ตัวหนึ่งครับเขาเรียกว่าค่าทดแทนผู้เสียหาย ค่าตอบแทนแก่จำเลยในคดีอาญากลุ่มเป้าหมายก็มีอยู่2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือแพะในคดีอาญาที่โดนจับกุมมาโดยไม่ถูกต้อง มีข้อพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ใช่เป็นผู้กระทำความผิด อีกกลุ่มหนึ่งก็คือผู้ที่ตกเป็นเหยื่อในคดีอาชญากรรมต่างๆที่ผมจำเป็นต้องตัดเพราะว่าปรัชญาของการที่ต้องมีค่าตอบแทนผู้เสียหายเนื่องจากว่าเห็นว่า รัฐไม่อาจปกป้องเขาได้ ท่านประธานทราบไหมครับในแต่ละปีมีเหยื่อของคดีที่ถูกละเมิดทางเพศ ถูกบังคับค้าประเวณีถูกรุมโทรมถูกทำร้ายร่างกายเยอะแยะไปหมดครับเราเรียกคดีแบบนี้ว่าอาชญากรรมแผ่นดิน หรือความผิดต่อแผ่นดิน ฉะนั้นรัฐมีหน้าที่ต้องปกป้องมิให้มีประชาชนที่ตกเป็นเหยื่ออาชญากรรม เงินต้องถูกลงทุนครับในการทำหน้าที่ปกป้องลดคดีอาชญากรรมลง ซึ่งถ้าทำได้แบบนั้นค่าตอบแทนผู้เสียหายมันควรจะต้องลดลง แต่วันนี้วงเงิน400ล้านบาทในแต่ละปีซึ่งจริงๆแล้วควรจะต้องมีมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะรัฐมิได้ทำหน้าที่ในการปกป้องคุ้มครองประชาชนอย่างเพียงพอจนพวกเขาเองยังตกเป็นเหยื่ออยู่นั่นเป็นสิ่งที่ผมจำเป็นต้องขอให้ตัดเพื่อให้ท่านใช้ในจุดที่ถูกต้องในการปกป้องมิให้ประชาชนตกเป็นเหยื่อในคดีอาชญากรรมมิใช่รอให้เขาตกแล้วค่อยมาจ่ายเงินตอบแทนหรือชดเชยให้แก่เขานั่นเป็นประการที่2ครับ ประการที่3ครับท่านประธานครับก็คือกรมราชทัณฑ์ ท่านประธานครับผมเองเป็นอดีตกรรมาธิการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ในสมัยสภานิติบัญญัติแห่งชาติ ผมพูดหลายครั้งถึงการเรียกร้องเงินค่าตอบแทนพิเศษให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ ผมมีญาติเป็นรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในอดีตที่ผ่านมาฉะนั้นผมตระหนักและเข้าใจถึงปัญหาที่พี่น้องราชทัณฑ์ประสบอยู่ครับ แต่ท่านประธานทราบไหมครับว่าราชทัณฑ์ขอก่อสร้างโรงพยาบาลราชทัณฑ์แห่งที่2วงเงิน 1,700 ล้านบาท วันนี้มีน้องๆหลายคนที่โดนจับอยู่ครับก่อนเข้าไปในเรือนจำไม่ได้เป็นโควิด แต่พอเข้าไปกลายเป็นผู้ป่วยเป็นโควิด น้องๆหลายคนกำลังป่วยมีฝ้าลงปอดมีภาวะที่ต้องได้รับการดูแลรักษา แต่โรงพยาบาลราชทัณฑ์คุณหมอที่อยู่ในนั้นหรือแม้กระทั่งคนในราชทัณฑ์มิได้ทำหน้าที่ในการปกป้องชีวิต ที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานสุขภาพของผู้ป่วยเหล่านั้นผมเรียกร้องแทนผู้ป่วยคนอื่นๆว่าควรจะได้มาตรฐานในการดูแลเช่นเดียวกันฉะนั้นถ้าท่านยังไม่ตระหนักว่าศักยภาพหรือข้อจำกัดของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่สามารถรักษาได้ท่านก็ควรส่งต่อในแง่ของการรักษา ท่านประธานครับสมัยที่เป็นสมาชิกที่ต้องดูแลกฎหมายราชทัณฑ์ยุคสนช.
กรมราชทัณฑ์บอกผมเองว่าไม่มีคุณหมอที่ต้องการย้ายมาอยู่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ฉะนั้นการตั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ไม่ตอบโจทย์ดังกล่าวเช่นเดียวกับงบประมาณเยอะแยะไปหมดเลยนะครับค่าใช้จ่ายเศรษฐกิจพอเพียงในราชทัณฑ์การพัฒนาจิตใจโปรแกรมฟื้นฟูต่างๆท่านอบรมไปทำไมทำไปทำไมนั่นเป็นประการที่3ครับ ประการที่4เป็นประการสุดท้ายสั้นๆครับก็คือสถาบัน พัฒนากระบวนการยุติธรรมที่เรียกว่า TCIJ ต่างๆนะครับ ได้รับงบประมาณ368ล้านบาทปรากฏว่า200กว่าล้านบาทนั้นเป็นค่าก่อสร้างสำนักงานมากกว่าค่าศึกษาหรืออำนวยความยุติธรรมซึ่งควรเป็นหลักมากกว่านี้ด้วยเหตุผลดังที่ผมได้นำเรียนท่านประธานทั้ง4ประการครับผมขออนุญาตยืนยันที่จะตัดงบประมาณของกระทรวงยุติธรรมลง 5% 550 ล้านบาทขอบคุณครับท่านประธานครับ